เรียกว่าเห็นแววมาหลายนัดแล้วนะครับกับการที่เล่นบอลไม่มีทรงนะครับเล่นกับทีมเล็กก็โอ้โหกว่าจะชนะได้นะครับสุดท้ายวันนี้เจอแมนซิตี้นะครับในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยแล้วก็นั่นแหละฮะบอลไม่มีทรงแล้วก็สู้ไม่ได้เลยนักเตะไม่มีใจด้วยวันนี้ก็แพ้คาบ้านไป สามศูนย์ นะครับโอ้โหเป็นเกมที่ผมดูไปนี่ท้อแท้ชิบหายเลยสู้ไม่ได้เลยเออแล้ววันนี้ ten hag ก็จัดตัวแบบจัดตัวอะไรวะเนี่ยนะจัดตัวแปลกๆนะครับอ่ะก่อนรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมก่อนแล้วกันนะครับลูกเกมจะเป็นยังไงฟอร์มนักเตะจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันเลยเนี่ยฮะอ่ะมาพูดถึงเกมนี้นะครับวันนี้แมนยูไปในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกแล้วเช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์เป็นจอห์นนี่อีแวนแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์แต่พอผมมองที่มานั่งสำรองนะครับวันนี้มีลาเฟลวารานมาด้วยแต่ไม่ส่งลงตัวจริงเอองง ten hag เหมือนกันนะครับนัดก่อนๆยังส่งลงช่วงท้ายเกมได้เลยนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นลินเดเลิฟนะครับเออส่งลินเดเลิฟลงเล่นเฉยเลยนะครับลินเดเลิฟก็เติมเกมไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งเล่นแบ็กเนี่ยแน่นอนว่าเกมรับพี่แกก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับแล้วมองที่รายชื่อสำรองมีเลกีรอนแล้วทำไมไม่ส่งลงครับ ten hag เออแบ็คขวาเป็นเดียโก้ดาโลอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับบานพิซาก้าแล้วก็ลูกชอก็ยังไม่หายเจ็บเนาะแดนกลางวันนี้มีแม็กโทมิเนเอ็กเซนแล้วก็อัมราบัตนะครับงงที่แม็กโทมิเนเฮ้ยลงตัวจริงติดต่อกันหลายนัดแล้วนะเนี่ยเห็นว่ายิงได้หน่อยลงตัวจริงเลยนะครับทั้งที่ฟอร์มพี่แกก็ถือว่าไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมขนาดนั้นแล้วมองรายชื่อสำรองมีทั้งคอบบี้ไมนูฮันนิบาลเมสบี้นะแล้วก็เมสันเมาส์อะไรอย่างเงี้ยไม่ส่งลงนะ ten hag เออแล้ววันนี้หนักเลยแดนหน้านะครับบูโน่ไปยืนปีกอีกแล้วนะครับหลายเกมที่เราพูดถึงว่าบูโน่ไม่ไม่เหมาะกับปีกอะบูโน่ไปยืนปีกอีกแล้วโอ้เหนื่อยใจเลยนะครับอีกฝั่งก็เป็นคาร์ลฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสมุดฮอยลุนนะครับเออเรียกว่าเห็นรายชื่อก็ปวดหัวแล้วนะครับสุดท้ายก็ต้องรอดูในเกมที่ว่าจะเป็นยังไงแล้วพอเริ่มเกมมานะครับครึ่งแรกนะช่วงต้นเกมประมาณนิดนึงเนี่ยเออดูเหมือนมันจะสู้ได้นะนักเตะพากันวิ่งขึ้นเพสเกมไวนะเหมือนจะสู้ได้แต่ไปไปมามานะครับเหมือนแมนซิตี้เนี่ยจูนเครื่องติดตั้งเครื่องได้นะครับโอ้ทีนี้หนักเลยนะครับโหมใส่แมนยูเรื่อยๆเลยชื่อที่เรียกว่าแมนยูนี่งูหัวไม่ขึ้นเลยนะครับผมนี่เฮ้ยอะไรวะต้นเกมแมนซิตี้มึงบุกขนาดนี้เลยหรือวะท้ายเล่นไปเล่นมานะครับลาดมุดฮอยลุนนะครับไปเหนียวโรดี้นะในกรอบเขตโทษแล้วก็ผู้ตัดสินอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ก็เช็ค วี อาร์ แล้วก็เป่าจุดโทษนะครับซึ่งจังหวะนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเป็นจุดโทษเหรอวะเออมันล้างแบบเบาๆนะแล้วก็เหมือนแบบล้างกันแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็จังหวะนี้ก็อยู่ดีๆไมเคิลโอลิเวอร์แม่งดู วี อาร์ เช็คแล้วก็ให้จุดโทษเฉยเลยนะครับซ้ายก็เป็นเออร์ริงเบลฮาแลนด์นะครับซัดจุดโทษเข้าไปนาทีที่ ยี่สิบหก หนึ่งศูนย์ พอโดนยิง หนึ่งศูนย์ นะครับแมนยูต้องบอกเลยว่าโอ้โหสติสตังค์นี้ไปแล้วนะครับเกมลุกนี่ไม่มีแล้วนะครับแดนกลางนี่ต่อขึ้นหน้าไม่ได้แล้วนะครับชนิดที่ว่าตอนนี้นี่เล่นเกมรับอย่างเดียวเลยนะครับเป็นแมนซิตี้นี่โหมบุกเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอันเดรโอนาน่านะครับที่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยฟอร์มพี่แกเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะนะฮะช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีเซฟช่วยทีมเยอะเลยนะครับแล้วก็มีช็อตหนึ่ง super save ลูกโหม่งของเออริงฮาแลนด์นะครับชนิดที่เรียกว่าโอ้โหสุดยอด super save เลยนะครับไม่งั้นนี่แมนซี สองศูนย์ แล้วในครึ่งแรก แล้วพอมาครึ่งหลังนะ ten hag ก็มีการแก้เกมนะครับเอาอัมราบัตออกแล้วก็เอาเมสันเมาส์เข้ามานะครับเออต้องบอกเลยว่าอัมราบัตในเกมรับพี่แกค่อนข้างโอเคนะครับแต่พอเป็นเมสันเมาส์เข้ามาแล้วเหลืออีริกเซนกับแม็กโทมิเนเล่นเกมรับในแดนกลางเนี่ยโอ้โหเรียกว่าชิบหายแล้วเล่นไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับเออริงเบลฮาแลนด์มุมเดิมลูกเดิมนะครับมุมแบบเดิมเลยแต่รอบนี้โอนาน่าเซฟไม่ไหวจริงๆนะครับเนื่องจากมันรั่วเกินนะครับก็เรียบร้อยเลย สองศูนย์ ในทีที่ สี่สิบเก้า นะครับจากเออริงเบลฮาแลนด์โอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่มีใครประกบเออริงเบลฮาแลนด์เลยนะครับตัวอันตรายเลยนะฮะเนี่ยแต่ไม่มีใครประกบแม่งเดเลิฟอยู่ฝั่งนั้นไม่ประกบนะครับทำหน้าที่ผิดพลาดแล้วก็รั่วชิบหายเลยสุดท้ายเออริงเบลฮาแลนด์หลุดมาโล่งๆหม่งเข้าไปเรียบร้อยเลย สองศูนย์ นะครับพอ สองศูนย์ นะครับ ten hag ยังไม่แก้เกมนะครับยังมั่นใจว่าชุดนี้เนี่ยแก้แค่เมสันเมาส์เอาลงมาแทนอาราบัตเนี่ยน่าจะสู้ได้นะครับก็สู้กันไปยื้อกันไปแมนยูก็สู้ไม่ได้เลยนะครับเรียกว่าตลอดครึ่งหลังมาเนี่ยแมนยูแทบสู้ไม่ได้เลยแล้วกว่า ten hag จะแก้เกมนะครับปาไปที่ที่เจ็ดสิบสามนะครับเรียกว่าช่วงท้ายเกมแล้วอะแก้เกมตอนนี้โอ้โหเรียกว่ามันจะทันอะไรวะเออโดนไป สองศูนย์ แล้วอะส่วนตัวผมคิดว่า ten hag น่าจะควรจะแก้เกมณตอนนั้นเลยนะครับ สองศูนย์ ปุ๊บควรแก้เกมเลยนะฮะแม็กโทมิเน่นี่เล่นไม่ได้แล้วควรเปลี่ยนออกเลยสุดท้ายนะแก้เกมนาทีที่เจ็ดสิบสามเอาการาโชลงมาแทนลานมุนฮอยลุนนะครับเอาเลกิลอนมาแทนลินเดเลิฟนาทีที่เจ็ดสิบสามเพิ่งรู้ตัวว่าลินเดเลิฟแม่งบ่อน้ำมันส่งมาทีที่เจ็ดสิบสามโอ้โหปวดขมับเลยนะ ten hag ทำไมแก้เกมอะไรช้าอย่างนี้สุดท้ายอย่างที่บอกว่าแมนยูสู้แมนซิตี้ไม่ได้แล้วนะครับรูปเกมเป็นฝั่งของแมนซิตี้ครองเกมไว้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับสุดท้ายเจอฟิลโฟเดนนะครับซัดฝังแมนยูที่ สามศูนย์ ซึ่งต้องบอกว่าลูกนี้นะครับคนแอสซิสต์คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วต้องบอกเลยว่าลูกนี้เนี่ยฮาแลนด์สามารถยิงได้ด้วยนะครับถ้าพี่แกจะยิงเองแต่ใจกว้างนะครับไม่อยากเอาแฮตทริกเดี๋ยวมันจะยำหน้าแมนยูเยอะเกินไปนะครับส่งให้โฟเดนซัดเข้าไป สามศูนย์ นะครับตอนนี้ฮาแลนด์ก็กดไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฮาแลนด์เจอแมนยูทีไรเนี่ยเหมือนมึงได้ buff นะครับเล่นเก่งขึ้นทันทีเลยนะครับก็เรียบร้อยเลย สามศูนย์ เป็นแมนซิตี้ขึ้นนำนะครับในทีที่แปดสิบสุดท้ายนะครับ ten hag แก้เกมอีกรอบนะมาแก้เกมนาทีที่แปดสิบหกนะครับส่งแอนโทนีลงมาส่งอองตนี่มาร์คซิยาวลงมานะครับเออเรียกว่าเป็นการแก้เกมที่แบบว่าแก้เกมไปงั้นๆแหละนะเหลือโควต้าเปลี่ยนตัวก็เรียกว่าแก้เกมไปงั้นๆแหละอองโตนี่มาร์คซิยาวลงมาก็ดูไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับตามสไตล์พี่แกนะครับเดินเหยาะๆแย่ๆหนำซ้ำแอนโทนีลงมานะครับแม่งลงมาเตะโดกูเรียบร้อยเลยโดนใบเหลืองนะครับไม่รู้จะไปเตะทำไมนะเออจังหวะนี้ไปเตะทำไมวะเออแอนโทนีโอ้โหเรียกว่าหนักเลยนะครับสายก็จบเกมนะครับเป็นแมนยูแพ้คาบ้านกับแมนซิตี้ไป สามศูนย์ นะครับชนิดที่เรียกว่าสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับมีเล่นดีนิดๆนึงนะครับประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จไม่ถึงสิบนาทีเล่นดีประมาณเนี้ยนะครับนอกนั้นเป็นฝั่งของแมนซิตี้ control เกมซะส่วนใหญ่ไอเรานึกว่าเตะที่สนามเอติฮัดนะครับแต่มองไปมองมาเอ้าเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมึงเล่นแบบโอ้ยใจฝ่อไม่สู้อะไรเลยนะครับกุนซืออย่างเอริก ten hag วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจัดตัวมาได้แบบไม่โอเคเลยนะครับแล้วก็การแก้เกมการเปลี่ยนตัวอะไรมาเนี่ยก็ดูแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าภาพรวมเนี่ยทั้งนักเตะทั้งโค้ชเนี่ยโอ้โหหนักหมดเลยนะครับแต่ถ้าเอาส่วนที่ดีที่สุดก็จะมีอันเดรโอนาแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะวันนี้ผมมองว่าเขาสองคนดูโอเคเลยนะครับแฮร์รี่แม็กควายวันนี้ก็เรียกว่าช่วยเกมรับเต็มที่ของเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับแต่แบ็คทั้งสองฝั่งแล้วก็แดนกลางเนี่ยมันแบบย้วยแล้วก็ไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็อันเดรโอนาวันนี้ก็เรียกว่าเซฟแบบสุดๆแล้วนะครับหลายเซฟเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกเซฟฮาแลนด์ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหสุดยอด super save เลยแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วต่อให้โกเหนียวแค่ไหนแต่ภาพรวมทั้งหมดเกมรุกมันสู้ไม่ได้เนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับมันไม่ไหวจริงๆนะครับแม้กระทั่งผู้จัดการทีมเนี่ยยังโอ้โหสู้แมนซิตี้ไม่ได้เลยนะครับก็ต้องยอมรับกันไปนะครับทำให้แมนยูตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่แปดของตารางสิบนัดตอนนี้คือแพ้ไปห้าแล้วอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับแมนยูนะครับแล้วนัดหน้าคาราบาวครับเจอนิวคาสเซิลในบ้านอีกโอ้ยตายแมนยูเล่นในบ้านช่วงนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับใครเข้ามาก็เล่นสบายชิวๆเลยนะครับไม่มีความน่ากลัวอะไรเลยอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่ารูปเกมจะเป็นยังไงนะครับนัดเจอนิวคาสเซิลนะครับและถ้าฟอร์มเป็นอย่างนี้เนี่ยรูปเกมเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเดือนธันวามีศึกแดงเดือดนะครับแล้วถ้า ten hag นะครับยังดื้อนะครับยังทำทีมแบบนี้เนี่ยยังจัดตัวแบบอินดี้อย่างนี้เนี่ยเออแล้วฟอร์มร่วงๆลงไปแล้วนัดแดงเดือดแพ้ยับอีกเนี่ยเกรงว่าอนาคตกับการเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ยมันจะไม่ถึงสิ้นปีเอานะครับบอสครับนะก็ต้องรอดูนะครับเป็นกำลังใจให้แฟนผีนะครับแล้วก็เฮ้ยนักเตะเล่นให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เล่นในบ้านแม่งเน่าจริงๆนะครับอ่ะรอดูกันต่อไปนะครับเชียร์กันต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วผมก็ยังรักแมนยูเหมือนเดิมนะครับต่อให้จะแพ้กี่นัดยับกี่นัดหรือบอลเป็นยังไงก็ยังเชียร์เหมือนเดิมสุดท้ายแล้วรอดูกันนัดหน้าว่าเราจะได้ออกมาบ่นกันอีกหรือเปล่าหรือจะได้ออกมาดีใจกันบ้างอ่ะรอติดตามกันนัดหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเด้อก่อนสิ้นปีอยากจะถึงสักหมื่น sub ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ